หายจากโควิด มิวศุภศิษฏ์ขอบคุณทุกกำลังใจ หลังแฟนคลับทั่วโลกแห่ติดแฮชแท็ก #WelcomeHomeMew นับเป็นข่าวดีที่สร้างความโล่งอกให้แก่เหล่าบรรดาแฟนคลับของหนุ่มหล่อมิวศุภศิษฏ์จงชีวีวัฒน์เป็นอย่างมาก เพราะหลังที่กังวลและห่วงใยกับอาการป่วยของมิวศุภศิษฏ์มาหลายวัน ล่าสุดกับการแจ้งข่าวดีจากมิวศุภศิษฏ์สตูดิโอที่ประกาศเรื่องผลการรักษาตัวจากโควิด-19 ของมิวศุภศิษฏ์จงชีวีวัฒน์ว่าหลังจากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดทีมแพทย์ได้แจ้งผลการรักษาว่าหายดีแล้ว ผลตรวจร่างกายเป็นปกติดีทุกอย่าง จึงอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้ในวันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ โดยในทันทีที่ทราบข่าวแฟนคลับทั่วโลกต่างดีใจและร่วมกันติด #WelcomeHomeMew เพื่อเป็นการส่งกำลังใจอย่างล้นหลามให้มิวศุภศิษฏ์ได้รับรู้ถึงความห่วงใยที่ทุกคนเฝ้ารอวันที่มิวศุภศิษฏ์หายป่วย งานนี้เล่นเอาทวิตเตอร์กลับมาคึกคักอีกครั้ง และ #WelcomeHomeMew ก็ทะยานขึ้นสู่อันดับ1เทรนด์ไทย อันดับ 3 เทรนด์โลก และยังติดเทรนด์อันดับ1ในอีกหลายโลเคชั่นทั่วโลก อาทิเช่น ฮ่องกง มาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม เป็นต้น